เช้าวันนี้ปฏิบัติการสารวัตรขยะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สำหรับเด็กในวัยเดียวกัน ทุกๆเช้าวันอาทิตย์จะเป็นวันหยุดที่หลายคนจะได้เที่ยวเล่นอย่างสนุกสนาน แต่สำหรับน้องแพรวาทำหน้าที่นี้มากว่า 10 ปีแล้ว เป็นรุ่นแรกของการเริ่มโครงการที่หมู่บ้านป่าบุก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นวันที่น้องแพรวาจะตื่นแต่เช้าเพื่อออกไปทำหน้าที่สารวัตรขยะที่น้องภาคภูมิใจ
เดิมนั้นหมู่บ้านของเราพัฒนาเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เด็กมันเห็นผู้ใหญ่เขาทำ ก็เลยอยากมีส่วนร่วมอยากทำด้วย ก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเรียกว่ากลุ่มสารวัตรขยะครับภารกิจที่เขาทำก็คือในช่วงวันหยุดเขาก็จะมารวมตัวกันเพื่อจะออกเก็บขยะตามที่สาธารณะอย่างเช่นที่ถนนหรือว่าที่วัดที่โรงเรียนเขาก็จะเก็บขยะรวบรวมแล้วก็เอาไปคัดแยก เพื่อจะได้เอาไว้จำหน่ายเพื่อจะมีรายได้ให้กับกลุ่มเขาต่อไปครับ
คือเราเริ่มจากการเห็นผู้ใหญ่ภายในหมู่บ้านนะคะ เริ่มช่วยกันรักษาดูแลรักษาภายในหมู่บ้านให้ไม่มีขยะค่ะ พวกเราก็เป็นเยาวชนที่ต้องการช่วยเหลือสิ่งนี้ แล้วก็เลยนัดรวมกลุ่มแล้วก็ไปแจ้งพ่อหลวงบ้านว่าเราต้องการทำแบบนี้นะ แล้วก็พ่อหลวงบอกโอเค เราก็เลยรวมกลุ่มกันมาเก็บขยะกันค่ะ ทุกๆวันอาทิตย์ประมาณ9 โมงค่ะ เป็น เวลา 8 ปีแล้วค่ะที่เราทำ
ทุกๆเช้าของวันอาทิตย์ น้องตื่นขึ้นมา พร้อมสวมใส่เครื่องแบบของสารวัตรขยะสีเขียว และหมวกสีเขียว จักรยานคู่ใจ ใบหน้าที่มุ่งมั่น และรอยยิ้มที่สดใส สองล้อที่กำลังขับเคลื่อนไปตามถนนเล็กๆภายในหมู่บ้านและมุ่งหน้าไปยังวัดป่าบุกซึ่งเป็นสถานที่รวมตัวกันของเหล่าสมาชิกของกลุ่มสารวัตรขยะด้วยกันเวลา 9 โมงตรงน้องและเพื่อนสารวัตรขยะร่วม 15 คนพากันขี่จักรยานไปทั่วหมู่บ้านเพื่อเก็บขยะซึ่งเด็กๆจะนำขยะที่เก็บได้มากองรวมกันเพื่อแยกประเภทและเตรียมการสำหรับนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไป
เราจะแบ่งเป็น3สายค่ะ เป็นทางเหนือ ตรงกลางแล้วก็ทางใต้ค่ะ เพื่อประหยัดเวลาค่ะ เพราะว่าตอนนี้จำนวนสมาชิกของเราเยอะมากๆแล้วค่ะ แล้วก็เราจะนัดรวมกันตรงที่กลางหมู่บ้านค่ะ เพื่อแยกขยะ แล้วทุกๆประมาณ 4-5 เดือน เพราะว่าปริมาณขยะเราน้อย แล้วก็จะเก็บสะสมไปขายทีเดียว แล้วก็เข้ากองทุนของสารวัตรขยะในการใช้ต่อไปค่ะ ใช้เงินในการสนับสนุนทุนการศึกษาของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากให้เด็กๆเด็กๆเนี่ยค่ะมาช่วยเราก่อน แล้วก็จะสอนไปเรื่อยๆว่าน้องต้องทำแบบนี้นะ ขยะแบบนี้ต้องแยกแบบนี้นะ แล้วน้องเขาก็จะจำไปเอง เพราะว่าเราก็ทำกันบ่อยๆอยู่แล้วค่ะ เราก็จะสามารถวางใจได้ว่าสามารถส่งต่อให้เด็กรุ่นต่อไปได้
การปฏิบัติการสารวัตรขยะของเยาวชนในชุมชนเป็นอีกหนึ่งในความพยายามของชาวบ้านป่าบุกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเพื่อลดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนในชุมชนทำร่วมกันทั้งบ้านวัดและโรงเรียนจนทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ได้ชื่อว่าหมู่บ้านปลอดขยะพร้อมทั้งเป็นต้นแบบให้อีกหลายชุมชนได้เรียนรู้และเป็นแนวทางปฏิบัติ หากย้อนกลับไปเมื่อกว่า 10 ปีที่ผ่านมาหมู่บ้านป่าบุกเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกและโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอย่างหนักจนเป็นสาเหตุให้ชาวบ้านล้มป่วยเป็นจำนวนมากซึ่งสาเหตุสำคัญที่ค้นพบคือปัญหาของสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน
คือเมื่อปี 2548 เราคิดว่าในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ย ตอนนั้นเราเกิดนิสัยมักง่ายกันพูดง่ายๆเกิดนิสัยมักง่ายมีอะไรทิ้งขว้างกันไป ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็มาเจอเขาจริงๆก็คือโรคระบาด คือโรคไข้เลือดออก กับโรคระบบทางเดินหายใจ2โรคเลยเราก็ใช้วิกฤตตัวนี้เป็นโอกาสเราใช้เวทีประชาคมของหมู่บ้านโดยมีคณะกรรมการหมู่บ้านอสม.กรรมการกลุ่มสตรีแม่บ้าน ร่วมกันคิดที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นสู่เวทีใหญ่ระดับหมู่บ้านทั้ง90ครัวเรือน นะครับแก้ไขปัญหา
ด้วยเหตุนี้ทางผู้นำชุมชนและชาวบ้านจึงร่วมมือกันรณรงค์เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้วยการหามาตรการรักษาความสะอาดรวมถึงการลดขยะโดยยึดต้นแบบจากวัดป่าบุกที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนจากความร่วมมือกันอย่างจริงจังทำให้ภายใน 2 ปีสามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกลงเหลือเพียง 0.01% ของประชากรทั้งหมดในหมู่บ้าน
ยกตัวอย่างอย่างขยะในครัวเรือนอย่างเศษอาหารนะครับเราจะหาวิธีการด้วยการที่เอาเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์กันเพื่อที่จะไปลดต้นทุนในการผลิตพืชผลทางการเกษตรของเราณเวลานี้ ทั้ง 90 ครัวเรือนเนี่ย สามารถเป็นต้นแบบเหมือนกัน ทุกครัวเรือนนะครับเพราะเราจะทำในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ที่นี่เป็นสถานที่เรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับงานต่างๆนะครับเรื่องการกำจัดขยะนะครับการปลอดการเผาอันดับแรกนะครับเรื่องของขยะในสวนหรือขยะใบไม้กิ่งไม้อะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามีทำคอกตีอี้เลยนะครับ พอทำคอกตีอี้แล้วนะครับเราก็จะได้เอาใบไม้มาสะสมไว้ถ้ามันเต็มพยายามหดน้ำในฤดูแล้งแต่ถ้าหน้าฝนมันต้องหด ใช้เวลา1 2 หรือ 3 ปี ถ้าเมินไปวันนั้นมันจะเป็นดินแล้วหลังจากเราก็เอามาไว้จะเอี้ยครับ หมูนี้มันจะร่วนซุย นะครับสามารถเอาไปใส่ในแปลงผักได้ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้ กำจัดโฟมเพราะอายุมันหลายร้อยปีประต่ำกว่า 200-300 ปีเนาะนะครับวิธีการแรกนะปีที่เราเริ่มทำนะครับ อุปกรณ์ก็คือตอกตะปูบนไม้นะครับมันโผล่น้อยโผล่นิดโผล่นักก็แล้วแต่แล้วก็เอามาขูดนะครับแล้วเอามาผสมกับซีเมนต์หลังจากนั้นก็เอามาทำใส่ในบล็อกพอทำแล้วจะเห็นว่าส่วนของขอบถนนขอบทางเดิน มาจาก โฟมซีเมนต์
เจ้าก็จะเป็นต้นแบบว่า สอนวิธีการปลูก แนะนำการใช้ ปุ๋ยหมักที่เราทำเอง และฮอร์โมนที่เราทำเอง เป็นการลดการใช้สารเคมี 100% เลย แนะนำพี่น้องเจ้าบ้านให้เปิ้นไปปลูกต่อๆกันไปเอี้ยนะเจ้า ก็เป็นต้นแบบแนวคิดหือสำหรับเปิ้นที่มีพื้นที่น้อยเนาะแต่เป็นคณะศึกษาดูงานมาหรือพี่น้องเจ้าบ้านที่อยู่บ้านไกลเรือนเคียงในตำบลเดียวกันกับเฮาเนาะก็ พื้นที่มีน้อยเดียวเราก็สามารถปลูกได้เจ้า โดยเราใช้ภาชนะเก่ากระเช้าของฝากซองผงซักผ้าแล้วก็ตะกร้าผลไม้ เราก็สามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวได้แล้วก็ช่วยให้บ้านเราเนี่ยสะอาด พอไปตั้งใดก็งามหูงามตาน่ะจืนอกจืนใจเนาะลุกเจ้ามาก็หันผักสวยงามเนี่ยเจ้า
ได้รางวัลกะ รางวัลที่1เนี่ย รับประเทศเลยครับ ได้โลมาได้อย่างไรกันเดี๋ยวนี้ดีครูซื้อว่าดีนะ ยังก็โอ้ เปลี่ยนแปลงกันหมดอากาศก็ดี มาเผาแล้ว มีเผามาเปลี่ยนอย่างนี้หมดอ่ะ
ผ้านี่มันเป็นเศษขยะนี่คือถ้าเราเผามันก็เป็นควันพิษเนาะถ้าเราเอาทิ้งฝนตกมันก็บ่ย่อยสลายก็เลยคิดได้ว่าเราต้องเอาทำอะไรอย่างสักอย่างเพราะว่าเศษผ้าทุกวันมันเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยเอามาทำเป็นกระเป๋า นกฮูกแล้วก็มีแนวคิดมาตกแต่งเนาะ
มีใครเคยคิดบ้างว่าตู้กับข้าวเคลื่อนที่หลังนี้จะเป็นมิติใหม่แห่งการบิณฑบาตของพระสงฆ์ที่วัดป่าบุกโดยจะเข็นตู้กับข้าวแบบนี้มารับอาหารเพื่อช่วยแก้ปัญหาขยะล้นโลก ทุกๆเช้าเสียงฆ้องจากรถเข็นตู้กับข้าวของวัดป่าบุกจะดังขึ้นเพื่อบอกเวลาให้กับชาวบ้านตื่นขึ้นมาใส่บาตรหากแต่ที่นี่ภาพการบิณฑบาตของพระแตกต่างจากที่วัดอื่นซึ่งเจ้าอาวาสและรองเจ้าอาวาสวัดจะเดินเท้าเข็นรถที่มีตู้กับข้าวไปรับศรัทธาจากญาติโยมที่มาตักบาตรนำอาหารใส่จานที่อยู่ในตู้กับข้าวซึ่งช่วยแก้ปัญหาเรื่องขยะพลาสติกมากว่า 20 ปี
เมื่อก่อนก็คือเป็นนำปิ่นโตมาบิณฑบาตอยู่ แล้วก็เนื่องจากพระเยอะ ก็ แต่ละสายก็หิ้วไม่ไหว ก็เลยท่านเจ้าอาวาสองค์เก่ามาคิดกับช่างในหมู่บ้านว่าทำล้อเข็นตู้กับข้าวไปเลย ก็ทำมาเรื่อยๆ เป็น นวัตกรรมใหม่เนาะเรางดการ ใส่ถุงพลาสติกครับ
จานชามแต่ละใบที่อยู่ในตู้กับข้าวไม่เพียงจะช่วยลดการใช้ถุงพลาสติกและกล่องโฟมเท่านั้นหากยังช่วยป้องกันสารเคมีที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆจากขยะพลาสติกและโฟม ใน1วันจะออกบิณฑบาตเพียง1เส้นทางจาก4เส้นทางของหมู่บ้านซึ่งจะทำให้ชาวบ้านไม่เดือดร้อนกับการมาใส่บาตรทุกวันเพราะที่วัดมีพระสงฆ์จำนวนไม่มากหากออกบิณฑบาตทุกเส้นทางอาหารที่ได้จะมากเกินความจำเป็น
ทุกฝ่ายในหมู่บ้านต้องร่วมด้วยช่วยกัน พระก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ที่เราจะ เสริมสร้างความเชื่อมั่นนะความสามัคคีในหมู่บ้าน ชุมชนป่าบุกนี่คือเป็นชุมชนเล็กๆเนาะเมื่อก่อนก็สามัคคีกันอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือยิ่งยิ่งกว่าเก่าเนาะจากการที่มาร่วมโครงการอะไรต่างๆ ผลดีที่มันเกิดขึ้นก็เกิดกับหมู่บ้าน ทั้งเกิดกับทุกคนในหมู่บ้าน
ในเรื่องของ กฎกติกาของชุมชนเรานะครับ ผม ได้ เข้าสู่เวทีประชาคมทั้ง 90 ครัวเรือน มาคุยกันว่าเราควรจะสร้างเป็นกฎกติกาของชุมชนเรา ดีไหมพอดี ชาวบ้านก็คิดกันขึ้นมาทำเป็นธรรมนูญหมู่บ้านขึ้นมาเป็นข้อปฏิบัติซึ่งทั้งหมดมีอยู่ 12 ข้อเราจะใช้ธรรมนูญตัวนี้เป็นข้อปฏิบัติกัน จนเป็นวิถีชีวิตจนถึงทุกวันนี้การที่เราจะให้ชุมชนเรายั่งยืนเนี่ย แน่นอนครับ เราอย่าอยู่กับที่ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ยืนอยู่ระดับประเทศแล้วเราจะไม่คิดได้หมดเองไม่ได้มันก็ต้องมีความรู้ในส่วนของอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนอื่นเนี่ยสามารถที่จะมาเพิ่มเติมทุกคนเนี่ยอยากจะ ให้ โครงการหรือว่าชุมชนของเราเนี่ยยั่งยืนไป สู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้เนี่ย เราอยากจะหาความรู้ มาเพิ่มเติมชุมชนเราเป็นหมู่บ้านหรือว่าชุมชน Zero Waste นะครับ ผมกล้าพูดเลยแล้วเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องป่าบุกนะครับ ที่เมื่อปีพ.ศ. 2557 เราได้รับที่หนึ่งระดับประเทศแล้วก็ภูมิใจอีกระดับหนึ่งที่ได้ขึ้นไปรับถ้วยพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นสิ่งที่พี่น้องป่าบุกภาคภูมิใจมากที่สุดแล้วก็น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แม้กระทั่งท่านสวรรคตไปนี้ท่านยังเหลือไว้ให้เราคือ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้แหละที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะครับ
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ อย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่ก็เป็นส่วนสำคัญภายในหมู่บ้านที่ทำให้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการจัดการขยะภายในชุมชน ถ้าชุมชนอื่นหรือว่าเด็กคนอื่น อาจจะไม่ต้องรวมกลุ่มกันก็ได้ แต่ว่า เราเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวเช่นการจัดการขยะภายในชุมชน หรือว่าบ้านของตัวเองเนี่ยค่ะ แล้วก็หา partner บ้านข้างๆอะไรเงี้ยค่ะ ชวนกันมาค่อยๆรวมกลุ่มใช้เวลา หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องมาเก็บขยะรอบหมู่บ้านอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างน้อยถ้าเราเริ่มเดี๋ยวจะมีคนตามแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ด้วยการปลูกฝังความคิดให้แก่เยาวชนรุ่นต่อไปได้สืบทอดกิจกรรมของชุมชนเพื่อให้เป็นชุมชนที่ปลอดขยะอย่างยั่งยืนซึ่งการรวมตัวกันทุกวันอาทิตย์เพื่อปฏิบัติหน้าที่สารวัตรขยะคอยเก็บขยะอย่างสม่ำเสมอทำให้ถนนในหมู่บ้านป่าบุกสะอาดน่ามองท่ามกลางความร่มรื่นของต้นไม้แปลงผักปลอดสารพิษและธรรมชาติจากอดีตที่หมู่บ้านป่าบุกเคยมีขยะทุกชนิดรวมกันถึงวันละ 246 กิโลกรัม แต่ทุกวันนี้เหลือเป็นศูนย์ การช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวและไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดเท่านั้น หากแต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังเพื่อชุมชนเพื่อสิ่งแวดล้อมของเรา
ลดโลกร้อนด้วยมือเรา ให้บ้านเราน่าอยู่
มาร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ไปกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374 กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส